ในวิดีโอนี้นะคะ นินจะบอกทุกคนว่าคุณสามารถมีทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ หากคุณอยากก้าวเข้าสู่ชีวิตในฝันของตัวเอง คุณต้องฟังค่ะ เพราะนี่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mindset with Nin นะคะ นินจะแชร์และพูดถึงวิธีต่างๆ ที่จะทำให้พวกคุณรู้ตัวว่า คุณสามารถทำได้ทุกอย่าง คุณมีพลังมากพอ และคุณนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหน หากนี่เป็นสิ่งที่คุณกำลังตามหา อย่าพลาดที่จะติดตามนินนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ หากเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นั่นหมายความว่าเราต้องพูดถึงการปรับเปลี่ยนตัวตนของตัวเองด้วย เพราะคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ โดยไม่เปลี่ยนแปลงตัวตนค่ะ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่เมื่อเราเข้าใจถึงตัวตนของตัวเอง หรือที่เรียกกันว่าการรับรู้ตัวเอง นั่นคือจุดที่ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง การรับรู้ตัวเองคืออะไร มันคือภาพที่เรามีต่อตัวเองค่ะ ทั้งในด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี รวมถึงความคิด ความเชื่อว่าเราคือใคร เรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร เราเป็นคนแบบไหน ยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ฉันเป็นคนโชคร้าย ฉันเป็นคนใจเย็น ฉันไม่เก่งเรื่องการเงิน ตัวอย่างข้างต้นคือสิ่งที่เรามองเห็นตัวเอง และเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้น สิ่งนี้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ การกระทำ และผลลัพธ์ในชีวิตของเรามากเลยค่ะ เพราะเมื่อเรามีการรับรู้ตัวเองในทางบวก เช่น คุณมองว่าตัวเองเป็นคนมีความสามารถ คุณก็จะกล้าลงมือทำสิ่งต่างๆมากขึ้น แต่ถ้าคุณมองเห็นตัวเองในแง่ลบ เช่น เชื่อว่าตัวเองดีไม่พอ เก่งไม่พอ นั่นอาจทำให้คุณไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย ตัวตนคือสิ่งที่กำหนดว่า คุณจะประสบความสำเร็จแค่ไหน คุณจะมีความสัมพันธ์กับคนรอบตัวยังไง คุณจะมีเงินมากเท่าไหร่ คุณจะมีความสุขจากอะไร การรับรู้ตัวเองสามารถพาคุณไปข้างหน้า หรือฉุดให้คุณอยู่ที่เดิม คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ค่ะ จนกว่าจะเปลี่ยนภาพที่คุณมองเห็นในตัวเอง หากคุณเชื่อว่าตัวเองมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะเป็นค่ะ คุณจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความจริงนั้น และคุณจะมีปัญหาทางการเงินตลอดไป เพราะคุณเห็นและเชื่อไปแล้วว่าตัวเองเป็นแบบนั้น มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในตัวตนของคุณ นินอยากให้ทุกคนจำไว้นะคะว่า ตัวตนคือสิ่งที่กำหนดชีวิต ขีดจำกัด และความเป็นจริงของเราค่ะ เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนแปลง คุณไม่สามารถรอให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงเองได้ คุณต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนค่ะ เปลี่ยนภาพที่คุณมองเห็นตัวเอง เปลี่ยนความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเอง และจากนั้นความเป็นจริงจะสะท้อนออกมาค่ะ ตอนนี้เรามีสองวิธีในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ซึ่งวิธีแรกเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด นั่นก็คือการบังคับตัวเองให้เริ่มสร้างนิสัยใหม่ๆ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คือเมื่อเราทำอะไรอย่างสม่ำเสมอและนานมากพอ นิสัยนั้นจะกลายเป็นธรรมชาติของเรา และในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยใหม่ ยกตัวอย่างว่าเราบังคับให้ตัวเองไปเรียนพิลาทิสห้าวันต่อสัปดาห์ พอผ่านไปสักพักเนี่ยเราก็จะเริ่มมองเห็นตัวเองว่าฉันเป็นสาวพิลาทิสนะ จากนั้นการไปพิลาทิสทุกเช้าก็จะไม่ใช่การฝึกฝน หรือว่าการบังคับสำหรับเราอีกต่อไป เพราะนิสัยนี้ได้กลายเป็นตัวตนของเราแล้วไงคะ นี่เป็นวิธีที่ได้ผลดีนะ เพราะนินก็ทำแบบนี้มาก่อน แต่ว่ามันต้องใช้เวลา ความอดทน และความสม่ำเสมอ แม้วันไหนที่ตัวเองไม่อยากทำนะคะ เราก็ต้องฝืนใจทำ จนอาจรู้สึกเหนื่อย และเกิดความคิดที่ว่า ทำไมมันยากจังวะ ส่วนวิธีที่สองจะตรงกันข้ามเลยค่ะ แทนที่จะเปลี่ยนนิสัยเพื่อเป็นคนใหม่ เราจะเริ่มจากเปลี่ยนตัวตนภายในก่อน แล้วให้นิสัยเปลี่ยนตามมาเอง เพราะเมื่อเราเปลี่ยนตัวตนนะคะ นิสัยของเราก็จะค่อยๆสอดคล้องกับตัวตนนั้นโดยธรรมชาติ จากนั้นพฤติกรรมของเราก็จะช่วยยืนยันและสนับสนุนตัวตนใหม่นี้ เหมือนเป็นลูปที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ นินจะยกตัวอย่างจากหนังสือ Atomic Habits นะคะ คุณเจมส์ยกตัวอย่างสองคนที่พยายามเลิกสูบบุหรี่ เมื่อมีคนถามพวกเขาว่าจะสูบบุหรี่ไหม คนแรกตอบว่าไม่ ฉันพยายามเลิกอยู่ ส่วนอีกคนตอบว่าไม่ ฉันไม่สูบบุหรี่ เราเห็นความแตกต่างของตัวตนในสองคำตอบนี้ไหมคะ คนแรกเนี่ยยังมองว่าตัวเองเป็นคนสูบบุหรี่อยู่ แต่กำลังพยายามเลิก ส่วนคนที่สอง เขามองว่าตัวเองไม่ใช่คนสูบบุหรี่ต่อไปแล้ว และนี่คือตัวตนของเขา ทุกคนคิดว่าคนไหนจะสามารถเปลี่ยนตัวตนได้จริงๆคะ คนนี้ค่ะ เมื่อเรามองเห็นว่าตัวเองเป็นแบบไหน เมื่อเราเชื่อว่านี่คือตัวตนของเรา เราก็จะลงมือทำแบบนั้นโดยธรรมชาติค่ะ เพราะพฤติกรรมของเรามักจะสอดคล้องกับตัวตนเสมอ ดังนั้นวิธีที่สองจึงเป็นวิธีที่เร็วและง่ายที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวเอง ตอนนี้เราน่าจะเข้าใจถึงความสำคัญของตัวตนกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาฟังและจดวิธีที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนใหม่กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ คุณต้องกำหนดว่าตัวตนใหม่ของคุณคือใคร คุณต้องรู้จักเธอจริงๆนะ ว่าเธอมีนิสัยยังไง และเธอใช้ชีวิตตามมาตรฐานอะไร เราต้องรู้ลึกไปถึงตัวตนนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก ว่าเธอตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้า ดื่มชาร้อน แล้วไปเล่นพิลาทิสอะไรแบบนั้น เราต้องชัดเจนว่าเธอคือใคร เธอเห็นตัวเองเป็นแบบไหน เธอเชื่ออะไรบนโลกใบนี้ เธอใช้ชีวิตยังไง แล้วอย่าไปเอามุมมองของคนอื่นเข้ามาร่วมตัดสินนะคะ นี่คือชีวิตของคุณค่ะ ไม่ใช่ของพวกเขา คุณจะไม่สามารถสร้างตัวตนใหม่ได้ หากคุณไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร หากคุณไม่เชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับ นินอยากให้คุณนึกถึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณอยากเป็น เอาให้ชัดเจนที่สุด ก่อนจะตัดสินใจว่านี่แหละคือตัวตนที่ฉันกำลังจะเป็น ขั้นตอนต่อไปเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามนะคะ นั่นก็คือไม่มีการเกิดใหม่ โดยไม่ละทิ้งสิ่งเก่า หลายคนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เมื่อคุณอยากเป็นคนใหม่ คุณต้องละทิ้งบางอย่าง และความเชื่อที่มันไม่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ของคุณ มันไม่มีทางเลือกอื่นค่ะ คุณต้องปล่อยวางสิ่งที่ตัวเองเคยเป็น เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวตนใหม่เข้ามา เราต้องแยกออกจากกันนะ คนที่คุณเคยเป็น คนที่คุณอยากจะเป็น ดังนั้นอะไรที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ ไม่ว่าจะอดีตที่ผ่านมา เรื่องราวที่ผ่านมา หรือประสบการณ์ที่ผ่านมา มันไม่ใช่เรื่องสำคัญกับตัวตนใหม่แล้วค่ะ คุณต้องปล่อยพวกมันไป ถ้าที่ผ่านมาคุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด นั่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งในตัวตนใหม่อีกแล้วค่ะ ถ้าที่ผ่านมาคุณเจอแต่แฟนเจ้าชู้ มันก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งในตัวตนใหม่ของคุณอีกต่อไปเหมือนกัน หากคุณยังล้มเหลวในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นั่นอาจเป็นเพราะคุณยังยึดติดกับตัวตนเก่าอยู่ บางครั้งคนใกล้ตัว เช่นครอบครัวหรือเพื่อนสนิท อาจเป็นคนที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้ยาก เพราะพวกเขามองเห็นเราในแบบที่เราเคยเป็นไงคะ ไม่ใช่ในแบบที่เราต้องการจะเป็น ดังนั้นการปล่อยวางตัวตนเก่า จึงอาจทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ อึดอัด ซึ่งนินก็เข้าใจนะคะ แต่นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เมื่อเราต้องการเป็นคนใหม่ จำไว้ค่ะว่าจะไม่มีการเกิดใหม่อะไรทั้งนั้น เมื่อไม่มีการตายจาก ขั้นตอนสุดท้ายเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะมันคือหนทางที่จะทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง คุณต้องไม่แสร้งทำ แต่คุณต้องซึมซับและเป็นตัวตนนั้นจริงๆ เหมือนกับนักแสดงที่สามารถทำให้เราร้องไห้ หัวเราะ หรือเกลียดกับบทบาทของเขาได้ เพราะนั่นไม่ใช่แค่บทบาทไงคะ แต่นักแสดงคนนั้นเชื่อว่าตัวเองเป็นตัวละครนั้นจริงๆ การเปลี่ยนแปลงตัวตนไม่ใช่การแกล้งทำค่ะ แต่มันคือการนำพลังงานและความรู้สึกของตัวตนนั้นมาผสานเข้ากับเรา เมื่อเรามองเห็นตัวเองในฐานะคนใหม่ เราก็จะเริ่มแสดงออกตามตัวตนนั้น พฤติกรรมของเราจะเปลี่ยนไปตามความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง และนี่นะคะ ก็คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตัวตนค่ะ หากใครคุ้นเคยกับแนวคิดเรื่องการปรับเปลี่ยนพลังงาน คุณอาจเข้าใจสิ่งที่นินต้องการสื่อได้ง่ายขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของเหตุผล แต่มันคือเรื่องของความเชื่อ ความรู้สึกค่ะ หากใครที่ยังรู้สึกสับสนกับแนวคิดนี้นะคะ และไม่แน่ใจว่าจะเริ่มยังไง นินก็มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆที่อาจช่วยคุณได้ค่ะ บางครั้งการปรับตัวเพื่อเป็นตัวตนใหม่อาจยากเกินไปนะคะ หากเราพยายามกระโดดจากจุด A ไปยังจุด Z แบบทันที มันอาจทำให้เรารู้สึกฝืน รู้สึกเหนื่อย เพราะฉะนั้นเราอาจต้องเริ่มต้นด้วยการเดินขึ้นบันไดแบบทีละขั้นแทนค่ะ เชื่อไหมคะว่าแค่ทำทีละนิด ค่อยๆเดินไปทีละก้าว เราจะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่าที่คิดอีกค่ะ เมื่อคุณรู้สึกว่าการเป็นตัวตนในฝันของคุณเป็นเรื่องยาก อีกหนึ่งเคล็ดลับที่นินชอบนำมาใช้มากๆก็คือการ embody ค่ะ มันคือการพาตัวตนใหม่ของเราไปในสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เช่นร้านกาแฟ ร้านหนังสือ ยิม ห้าง หรือแม้แต่ร้านซักอบแห้ง เพราะเมื่อไม่มีใครรู้จักเรา เมื่อไม่มีใครรู้ว่าเราเคยเป็นคนแบบไหนมาก่อน มันจะง่ายขึ้นมากจริงๆค่ะ ที่เราสามารถปรากฏตัวในแบบที่ตัวเองต้องการ เราจะลองใช้ชีวิตเหมือนว่าเราเป็นคนคนนั้น ไม่ว่าจะการคิด ท่าทาง คำพูด และการกระทำ ในช่วงเริ่มต้นเราอาจจะยังรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ แต่นินขอให้คุณทำไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองได้ซึมซับ ปรับพลังงาน และเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วไม่นานหรอกค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่ตัวเองอยากเป็นจริงๆ หากเป็นไปได้นะ มันจะง่ายกว่ามากๆเลยล่ะค่ะ ที่เราจะสร้างตัวตนใหม่ในที่ที่ไม่มีใครผูกเราไว้กับตัวตนเก่า เช่น การย้ายที่ทำงาน การย้ายไปอยู่เมืองใหม่ หรือจังหวัดใหม่ อย่างที่นินบอกไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ ว่าตัวเองเคยทำงานที่เรือสำราญใช่ไหมคะ อันที่จริงเหตุผลที่ไปเพราะเลิกกับแฟนค่ะ แฟนเก่านะ นินทุกข์ที่แฟนนอกใจถึงสองครั้ง คือนินอยากเป็นคนที่เข้มแข็ง นินอยากรักตัวเอง นินอยากมีความสุข เพราะฉะนั้นนินเลยตัดสินใจพาตัวเองไปทำงานต่างประเทศเลย นินรู้ว่าถ้าตัวเองยังเลือกอยู่ที่เดิม ตรงที่แฟนสามารถเข้าหาได้ตลอดเวลาเนี่ย นินไม่มีทางเลิกกับเขาได้หรอกค่ะ แล้วนินก็จะติดอยู่ในลูปนั้นน่ะ แฟนนอกใจ เราผิดหวัง แฟนกลับมาง้อ คืนดี แล้วแฟนก็นอกใจอีก วนเวียนไม่จบไม่สิ้น ปัจจุบันนินรักตัวเอง นินมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง และแน่นอนว่าชีวิตก็ต้องมีทุกข์สุขปนกันไป แต่โดยรวมนะคะ นินมีความสุขกับชีวิตดีค่ะ จริงนะคะที่บางครั้งเพื่อนสนิท คนรัก หรือครอบครัว อาจเป็นคนที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ยากที่สุด เพราะพวกเขารู้จักเราในแบบที่เราเคยเป็นไงคะ พวกเขารู้ว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง และความสนิทสนมนี้นะ อาจสร้างความขัดแย้งในช่วงที่เรากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง นี่เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ใช่ความผิดของพวกเขา แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ดังนั้นเมื่อเรายืนหยัดกับตัวตนใหม่ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ในที่สุดพวกเขาก็จะเริ่มมองเห็นตัวตนใหม่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนเก่า เราควรสื่อสารกับพวกเขาค่ะ ลองบอกพวกเขาว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางไหน และไม่เพียงแค่พูดนะ แต่เราต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ เหมือนที่นินจะย้ายไปทำงานต่างประเทศใช่ไหม นินก็บอกคนใกล้ชิดไปว่า ฉันอยากเป็นนินที่รักตัวเอง นินที่เห็นคุณค่าในตัวเอง นินที่มีความสุข เพราะฉะนั้นอย่ารั้งไม่ให้ฉันไป ฉันอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ฉันมากกว่า แล้วเมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะคะ แต่พวกเขายังไม่สามารถปรับตัวเข้าหาคุณได้ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์นั้นไม่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ของคุณอีกต่อไปค่ะ อีกหนึ่งข้อที่สำคัญก็คือ การที่เราย้ายไปอยู่เมืองใหม่ เริ่มงานใหม่ เข้าเรียนมหาวิทยาลัย แต่งงาน หรือแม้กระทั่งย้ายบ้าน ทุกช่วงเวลานี้นะคะ เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณต้องตัดสินใจที่จะใช้โอกาสเหล่านี้ เมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลง คุณต้องปล่อยบางส่วนของตัวเองไปอยู่แล้ว เหมือนตอนเราเป็นนักเรียน เรามีคลาสที่คุณครูจัดสรรมาให้เรียบร้อย แต่พอเราเป็นนักศึกษา เราต้องจัดสรรคลาสต่างๆด้วยตัวเอง แล้วพอเริ่มทำงาน ทีนี้เราต้องรับผิดชอบทุกๆอย่างด้วยตัวเอง ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ในการก้าวเข้าสู่เวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงในชีวิตไม่ว่าจะวางแผนหรือไม่ได้วางแผนนะคะ สามารถเป็นตัวกระตุ้นที่ทรงพลังสำหรับการเติบโตของเราได้ และไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงในด้านบวกอย่างเดียวนะ แต่การเปลี่ยนแปลงในด้านลบ เช่นการเลิกลากับคนรัก หรือการหย่าร้าง ก็สามารถทำให้เราเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกัน พูดจากประสบการณ์เนาะ แม้มันจะเจ็บปวด แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพราะคุณกำลังปล่อยสิ่งเก่าและเริ่มต้นใหม่ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ก็มาโดยที่เราไม่ได้คาดคิด เช่น การถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคบางอย่าง หรือจำเป็นต้องย้ายออกจากที่อยู่เก่าที่ทำงานเก่า เหตุการณ์เหล่านี้อาจไม่ง่าย แต่บางครั้งมันก็บังคับให้เราทำการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจไม่เคยคิดจะทำมาก่อน และเมื่อการเริ่มต้นใหม่มาถึง แม้ว่าเราไม่ได้ร้องขอนะคะ มันอาจเป็นสัญญาณว่าชีวิตของเราต้องการการรีเซ็ต นินอยากให้ทุกคนบอกตัวเองว่า แม้แต่ตอนที่เรารู้สึกเหมือนอยู่จุดต่ำสุด อย่าปล่อยให้ช่วงเวลานั้นเสียเปล่าค่ะ เพราะในความล้มเหลวอ่ะ มันมีความสวยงามอยู่นะเว้ย มันมักจะเป็นช่วงเวลาที่จุดประกายให้เกิดการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่ และนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่น่าเหลือเชื่อ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะดีหรือร้ายนะคะ มันกำลังเกิดขึ้นอยู่แล้วอ่ะ เหมือนมีรถจอดอยู่ข้างหน้า คำถามก็คือ คุณจะขึ้นไปนั่งที่คนขับหรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่หลายคนคิดเลยนะคะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่สิ่งที่ต้องการจริงๆ ก็คือความสม่ำเสมอ ความเชื่อ เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้แค่ในวันที่รู้สึกมีแรง มีบันดาลใจ แต่มันต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา ในช่วงแรก เราอาจต้องตั้งใจและพยายามอย่างมาก เราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง และเมื่อเราเปลี่ยนความเชื่อแล้วนะคะ พวกการกระทำ ความรู้สึก ความคิด และพฤติกรรมของเรา มันจะเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะช่วยสนับสนุนตัวตนใหม่ที่เราสร้างขึ้น ในช่วงแรกนะ เราอาจจะยังไม่มีหลักฐานว่าตัวเองเปลี่ยนไป แต่เราต้องจินตนาการถึงมัน รู้สึกถึงมัน และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จนกว่าหลักฐานจะเริ่มปรากฏ แล้วเมื่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิต มันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวตนใหม่ของเราค่ะ และเมื่อถึงจุดนั้น ทุกอย่างจะกลายเป็นธรรมชาติ คุณต้องพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณคือคนที่คุณบอกว่าคุณเป็น และเมื่อคุณทำสำเร็จ วงจรนี้ก็จะสมบูรณ์ และการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง ก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ